หากอยากทำ Smile กับหมอตุลยา ต้องเตรียมตัวอย่างไร ต้องทราบอะไรบ้าง วันนี้ทำตามที่หมอเล่าเลยนะคะ อย่างแรกเลยคือการเตรียมตัวค่ะ ถ้าคุณอยากจะทำ Relex Smile กับหมอ เตรียมตัวก็คือนัดเข้ามาเพื่อที่จะเจอกันนะคะ หมออยู่ที่ศูนย์ที่มี Relex Smile นั้น สอง แห่ง แห่งแรกคือ Top LASIK Center ตรงแจ้งวัฒนะกับอีกแห่งหนึ่งคือศูนย์เลสิคพระรามเก้า หมออยู่ที่ท็อปวันพุธวันศุกร์และวันเสาร์ช่วงเช้า และหมออยู่ที่พระรามเก้าวันพฤหัสกับวันอาทิตย์ต้นเดือน เพราะฉะนั้นสมมุติว่าเราสนใจ Relex Smile เราต้องเลือก สอง ที่นี้นะคะ ก็คือศูนย์เลสิคพระรามเก้ากับศูนย์เลสิคท็อปนะคะ พอเราดูสถานที่ปุ๊บดูวันนะคะ ดูเวลา เสร็จแล้วก็โทรนัดเข้ามาเลย อาจจะโทรนัดกับพี่แอดมินตรงนี้ก็ได้ หรือโทรนัดที่ศูนย์เลสิกนั้นแล้วระบุชื่อหมอก็ได้นะคะ จากนั้นก็มาเตรียมตัวเราค่ะ เพื่อจะเตรียมความพร้อมก่อนมาเจอกัน อย่างแรกคือถอดคอนแทคเลนส์ให้นานพอ กับอย่างที่สองคือตั้งใจหยอดน้ำตาเทียมให้มากๆเข้าไว้ เพื่อมาเจอกันแล้วเนี่ยการวัดสายตาจะได้แม่นเปรี้ยที่สุด แล้วก็การวัดสายตาจะได้ปราศจากความตาแห้ง จะได้ค่าที่มีโอกาสของความแม่นยำที่ดีนะคะ อยากทำ Relex Smile ใช่ไหม เราก็ต้องรู้ว่า Relex Smile คืออะไร Relex Smile เป็นการใช้เลเซอร์ที่ชื่อ Femtosecond Laser เจียระไนบนตาดำนี่แหละค่ะ สร้างสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า lenticule ขึ้นมา lenticule จะเป็นตัวกำหนดค่าสายตา และหมอก็จะทำงานโดยการเปิดแผลเล็กๆสองมิล แล้วค่อยๆคีบ lenticule ออกมาเป็นการเสร็จกระบวนการ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่าเราจะต้องร่วมมือในเวลาที่สำคัญที่สุดคือตอนที่ทำ lenticule ตอนที่ทำ lenticule เราจะต้องนิ่งที่สุดเป็นเวลาประมาณ สามสิบ วินาที จากนั้นเป็นขั้นตอนการคีบ lenticule ซึ่งใช้เวลาสั้น ในวันที่มาตรวจเราต้องเผื่อเวลานะคะ เพราะว่าเราจะต้องใช้เวลาตรวจประมาณ สาม ชั่วโมงด้วยกันเมื่อมาถึงแล้วนะ การตรวจจะละเอียดมาก ทั้งวัดความหนากระจกตาว่าความหนากระจกตานั้นเพียงพอไหม มีความแข็งแรงพอไหม ทำได้หรือเปล่า ขยายม่านตาดูว่ามีอะไรที่ทำให้ทำไม่ได้ในวันนั้นไหม เช่นมีรูฉีกที่จอตา หรือว่ามีสิ่งที่จะต้องไปดูเพิ่ม เช่นสงสัยต้อหินเป็นต้น เพราะฉะนั้นสมมุติมาถ้ามาเจอพวกนี้แล้วไม่ต้องตกใจ เตรียมความพร้อมอะไรทุกอย่างให้ดีก่อน แล้วค่อยนัดมาทำวันหลัง เมื่อเราเตรียมความพร้อมแล้วก็นัดมาทำอีกวันหนึ่ง ในวันนั้นน่ะอย่าขับรถมานะคะ เพราะว่าเราอ่ะจะตามัวหลังการตรวจด้วย จากการที่โดนขยายม่านตานั่นเอง สมมุติว่าถ้าเป็นคนที่เลือกที่จะตรวจแล้วก็ผ่าในวันเดียวกัน เราจะอยู่ต่อแล้วก็ หดม่านตาคอย จนเมื่อเราจ้องได้ดีอะค่ะ ถึงจะเริ่มทำ แล้วเราจะจ้องยังไง ถ้าเราได้ทำวันนั้น เราก็จ้องอย่างนี้ค่ะ สมมติว่าตอนเลนติคู่ให้ลืมตาสองข้าง แล้วมองไฟสีเขียว สิบ วินาทีแรก ไฟเขียวจะหายไปค่ะ เราไม่ต้องตกใจ เราอยู่กับเขาที่เดิมนะ ในการที่จ้องสองตา ตาหนึ่งอ่ะจะโดนปิดไว้ แต่เราก็ต้องลืมตาทั้งสองข้างนะ ลืมตาสองข้างมองไฟเขียวท่องกับตัวเองไว้ พอ สิบ วินาทีไฟเขียวหายไปก็ไม่ต้องตกใจ มองค้างไว้ที่เดิม อันนี้คือคีย์ที่สำคัญมากๆ แล้วเราต้องนิ่งให้ได้ กระบวนการทั้งหมดตอนทำเลนติคู่ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบแปด วินาที ก็คือเหมือนเราแปะคอนแทคเลนส์ค้างไว้ที่ตาครึ่งนาทีแป๊บเดียวเอง จึงพบว่าคนไข้ทนได้ ส่วนขั้นตอนที่สองคือการดึงเลนติคู่ออก เราจะจ้องตรงไหน เราก็จ้องไฟสีขาวแรกที่หมอบอกให้จ้อง ค้างเขาไว้ตรงนั้นเลย ตัวหมอเองจะมีเครื่องมือใส่เข้าไปทำงาน ค่อยๆกวาดเอาเลนติคู่คีบออกมา ถ้าเรานิ่งอยู่จุดขาวจุดแรกได้ จะผ่านไปไวมากๆ หลังผ่าตัดคืนแรกให้นอนมากๆ ถ้าช่วงไหนตื่น ตื่นขึ้นมาเริ่มหยอดตากันได้เลย และจะหยอดน้ำตาเทียมกันเยอะอยู่ประมาณ สี่ถึงหก สัปดาห์ ยาฆ่าเชื้อใช้ธรรมดาเลย ถ้าแผลไม่อักเสบใช้แค่วันละสี่ครั้ง การนัดหลังจากทำสมายก็จะนัด หนึ่ง วัน เจ็ด วัน หนึ่ง เดือน สาม เดือน แล้วก็ หก เดือน หมอหวังว่าหมอจะให้ประสบการณ์การทำ Relex Smile ที่ดีกับคุณนะคะ แล้วเราพบกันค่ะ ที่ Top LASIK Center และพระรามเก้า LASIK Center ค่ะ